หลายๆคลิปนี่แหละนะสำหรับคนเก่าคนใหม่นะ มันแตกต่างที่ไหนคนใหม่เวลามาเนี่ยถ้าเกิดอายุน้อยกว่าคนเก่าจั่งซี้ก็มักสิโดนกดโดนข่มเหงจั่งซี้แหมแต่ก็ขึ้นอยู่นำไอ้คนเก่าขึ้นอยู่นำบางคนเด้บางคนก็ดีนะบางคนก็ดีบางคนก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นบางคนก็ให้ความช่วยเหลือดีคอยบอกคอยจาให้อ่าดูแลความเป็นอยู่ความความเป็นอยู่อาศัยหยังให้ดูให้อยู่ให้กินดีนะดูแลเป็นพี่เป็นน้องก็มีคือกัน แต่สำหรับข้อยข้อยมาใหม่ข้อยอายุยี่สิบหกนะเอาซื่อซะข้อยอายุยี่สิบหก คนเขาอายุหลายกว่าข้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสิบสามสิบสองสามสามสามสี่จั่งซี้ข้อยก็เฮ็ดไปทีแรกก็เฮ็ดเดือนสองเดือนก็บ่หยังเนาะเฮ็ดไปเรื่อยเนาะไปมาจักเฮาแบบเหมือนบ่เข้าที่เข้าทางเขาจั่งใดบุเฮาก็เฮ็ดงานไวเขาก็เฮ็ดงานไวเฮาก็เฮ็ดงานไวปกตินี่แหละคือจั่งส่ำกับเฮ็ดงานแข่งกันน่ะแต่ว่าข้อยบ่เคยขาดงานเดะแต่ว่าคนเก่านี่คือตื่นสายแหน่ขาดงานหยังก็มีคือเขาเก๋าแล้วนะประมาณนั้นล่ะก็เลยเอาไปมาก็เบิ่งทรงคือสุมหัวใส่เราน่ะทีนี้คนใหม่ก็ถ้ายังบ่รู้อีหน่งอีเหน่ภาษาก็บ่ทันได้ก็ก็ประมาณว่าแบบหัวหัวเดียวกระเทียมลีบจั่งซี้แหมเขาก็เป็นคนแถบๆเทิงๆจังหวัดเดียวกันจั่งซี้แหมเขาก็เป็นคนต่างจังหวัดเพราะว่าตอนนั้นข้อยมาข้อยเป็นคนภาคตะวันออกเนาะข้อยเป็นคนปราจีนบุรีเด้ผมเป็นคนปราจีนบุรีนะครับโดยกำเนิด ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนอีสานโดยแท้นะครับคือจังหวัดปราจีนบุรีโดยกำเนิดเลยเพิ่งย้ายมาทางภาคอีสานแค่นั้นแหละนะทีนี้เขาก็สุมหัวเขาก็ว่าแต่ข้อยตำส้มข้อยไอ้บักเอ่อบักหยังวะบักบักม่วงหรือจั่งใดหรือบักต้องนี่ล่ะแต่ข้อยก็ยังใส่บักขามเลยเขาพากันหัวเราะข้อยเนาะข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งก็เฮ็ดกินทอดไข่ผัดต้มธรรมดาปกตินั่นล่ะแต่อาหารอีสานข้อยก็บ่เก่งก็พอเฮ็ดได้พอจับเข้าครัวหั่นหอมผักชีหยังเตรียมกันนำกันนั่นล่ะเขาก็ทรงประมาณว่าแบบโอ๊ยทรงประมาณว่าแทกกระดันใส่ข้อยจั่งซี้แหมนี่ก็มีคือกันนะครับสุมหัวใส่ข้อยก็หัวเดียวกระเทียมลีบก็มีคือกันอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนใหม่ที่จะมาเมืองนอกบ่ว่าจะประเทศอิสราเอลหรือประเทศใดก็ตามแต่นะครับมันก็จะมักจะมีคนเก่าเก่าๆเจ้าถิ่นอยู่โดยเฉพาะคนใหม่เป็นน้องใหม่จั่งซี้เพราะฉะนั้นฝากถึงคนเก่าเลยอย่าสิเฮ็ดจั่งซั้นเลยนะมันบ่ดีดอกนะครับถ้าคนใหม่ที่มาอายุอายุพอๆกันกับคนเก่าหรือว่าอายุหลายคนเก่าเนี่ยคนเขาก็จะมีความเกรงใจเราอยู่เดะเขาก็บ่กล้ากระแทกแดกดันดอกเชื่อเราก็สิประมาณนั้นแต่เราเฮ็ดงานเราก็เบิ่งกันแหน่จั่งซี้แหมอันนี้ฝากคนเก่าที่ผมเจอมาก็จะเป็นสไตล์จั่งซี้ล่ะโดนกดแหน่โดนแบบกระแทกแดกดันแหน่ก็ประมาณนี้นะคือเว้าง่ายว่าเขาเป็นคนบ้านเดียวกันเขาก็สุมหัวใส่เราก็มีนะครับเราก็เออตอนนั้นเราก็คิดหมั่นไส้อยู่ว่าว่าซื่อว่าเราเป็นน้องสุดเราก็หมั่นไส้อยู่นะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาว่าส่ำนี้ว่ามันมีแบบนี้อยู่เพราะนั้นน่ะคลิปนี้ถ้าแชร์ออกไปหรือว่าถ้างานเมืองนอกงานอิสราเอลหรืองานต่างประเทศถ้าเห็นจั่งซี้คนเก่าหรือว่าคนเฮ็ดงานเก่าแล้วสามปีสี่ปีแล้วคนมาใหม่จั่งซี้แหมก็อย่าไปเฮ็ดเขาเลยนะดูแลกันดีๆให้หม้องอยู่หม้องเซาดีเฮ็ดอาหารกินเขาเฮ็ดบ่เป็นก็ค่อยๆบอกหรือว่าจั่งซั้นก็เออให้เขาเฮ็ดกินต่างหากก็ได้นะเฮ็ดกินไผกินมันล่ะดีที่สุดสมัยนี้แต่ก่อนมันจะมีเวียนเวียนลูปกันหุงข้าวหุงหยังอยู่เดะซึ่งคนบางคนเลิกงานมาบ่คือกันบางคนอ่าเข้ากะบางคนออกโอ บางคนอาจจะเลิกห้าโมงบางคนอาจจะเลิกบ่ายสามบางคนจะเลิกหกโมงจั่งซี้ก็คือเฮ็ดกินไผกินมันก็ดีดีที่สุดเพราะว่าต่างคนต่างบ่ต้องบ่ต้องมารอกันแหม แต่มันเลิกงานพร้อมกันโอเคอาจจะเฮ็ดกับข้าวอิหยังกินกันจั่งซี้ก็ก็อยู่กันเองเป็นกันเองก็ถือว่าโอเคอยู่นะคลิปนี้ก็มาเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะโอเค